สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม skyjame เกมเมอร์อีกแล้ววันนี้จะมา cast เกม Minecraft พี เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่จุดสอง ครับผมจากหลังจากที่เราไม่ได้ cast กันตั้งนานนะวันนี้จะกลับมา cast กัน แล้วก็มีแขกรับเชิญมาสามท่านที่ไม่อยากได้รับเชิญเลยนั่นคือคุณฟุกครับผม
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ คุณบีมไปตัดต้นไม้ครับ สวัสดีครับคุณบีม แล้วก็คุณดีเค
ค่ะกีแท้
ชื่อเอสครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้จะมาเอาชีวิตเราในคืนแรกในโหมด
ไปกันเลยหมดไปกันเลย
ในโหมด <laughs> โหมด
เลยหมดไป
โหมดนาโมนะครับผม นาเมอร์
งำ
มาตัดไม้กันดีกว่า
เอ้ยไอ้บ้าเป็นอะไรวะเนี่ย
ไอ้ไอ้บ้าให้อะไรวะเนี่ย
ไปเครื่อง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 อย่าค้าง มีขอร้องอย่าค้าง
แมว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 
สา มีอุตส่าห์จะมา cast เกม
แมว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 
อืม แล้วก็เอาคุณบีเป็นไรอะหน้าจอพังเหรอ
เขาหนึ่งครับมันเลื่อนไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
อย่าบอกนะครับ หน้าจอชักกระดุก
ไม่ชอบชักกระดุก
จะกระดูก
จะกระตุกจะกระตุก
โชคดีไม่ชักปลาดุก
จะกระดูก
จะกระตุก
ชักปลาดุก
โอ๊ยโอ๊ยค้าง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 โอ๊ยเกือบค้าง
โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก
สวัสดีบีม
ทำไมเครื่องมันแหลกจัง
สวัสดีครับคุณบีม
ใช่ครับช่วงนี้เครื่องมันแหลกมาก
ช่วงเครื่องผมมันปัญญาอ่อน
ไม่ใช่ครับ เครื่องคุณกำลังเต้นเต้นกาโวอยู่
เกา
เติร์ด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 อย่างเงี้ยครับ
กาโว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 
อ๋อ
กำลังเต้น
ตึ๊ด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 
เอาชีวิตรอดคืนแรก
อ้าวคุณเลสคุณเลสคุณเลสได้เลย
ตอนก่อนแรกก็จะเอาชีวิตรอดคืนแรกได้หรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยอย่าตีดิ ใครตีวะ
เติร์ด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 
คุณฟุก
ว่าไงฮะ
แขกที่ตีเลยเตะออกจากกลุ่มเลย
เหรอครับ
อยากให้โดนเตะเปล่าอยากโดนเตะเปล่า
ผมเป็นตำรวจนะครับ เดี๋ยวผมจะขังคุณไว้ในฮ่องกงเลย
ฮ่องกง
โอ้ยเอาคุณป้าฟุกขังเอาไว้แล้วขังเอาไว้แล้ว
จะไปฮ่องกงเหรอ ดีดีดีไปด้วยไปด้วย
เออเขาเขาอยากไปเหมือนกันนะฟุก
เรามาเดากันดีกว่าครับว่าจะเอาชีวิตรอดในคืนแรกได้เปล่า
ไม่
ผมว่าน่าจะตายก่อนมั้ง
ไม่ได้ ได้จะตายก่อนบาง
พี่เจมส์พ่อคุณมา
ฮะ
พ่อคุณมา
เออพ่อผมมาชื่อว่า
พ่อชัย
ชื่อว่าเลสดิจาส่วนคนชื่อเลส
ตอนนี้ก็แคท
ศิษย์น้องคุณจุบู
อ๋อ โอเค
เฮ้เฮ้
เอาละตัดไม้ได้เยอะยัง
เราต้องตัดไม้ให้ได้เยอะๆอะ
เอาละโซละ
ใช่แล้วครับ
เอาละครับตัดไม้เยอะ
ตัดไม้เอาไว้ขึง
เอาละครับหน้าจออีกแล้วครับ
เอามาทำเป็นพะโล้
เอาไม้มาทำพะโล้
นะไม้ไม่ทำพะโล้
อร่อยเลย
คุณอยากกินมากใช่ไหมเนี่ยไพโอผมทำให้วันนี้
เออ
โอ้โห คุณนี่ โอ้ ไม่เข้าใจถึงคำว่าภาษาแคสเกม ทุย
ใช่แล้ว เช็ดเกมมาเป็นไส้พุง
โอ้ ผมอยากจะตบหน้าตัวเองสักครั้งหนึ่งให้แรงๆเลยเด้อ
เฮดหนึ่งเป็นไส้
อย่าไปอย่าไปสนใจท่านผู้ชมอย่าไปสนใจคุณฟุกเลยครับ เขาบ้าครับ ตอนนี้
เฮ้ย
อ่าเขาเป็นเด็กเอิร์ดนะเขาก็เกณฑ์ได้นะฮะ
อะไรวะเนี่ย
เขาไม่เด็กเออเขาก็เด็กธรรมดาเนี่ย แต่เขาก็มั่วๆไปแคสเกมไม่ค่อยเป็น
เออเออชอบขี้แตกนะครับ
ขี้ยังไม่แตก
เออ เขาชอบใส่กางเกงบาเยนมิวนิกครับ
โอ้บ้าครับคุณเนี่ยชอบใส่
อย่างเขาเป็น เขาเป็นโรคไขยาน
เออผมยังใส่อยู่เลย
ตอนนี้คุณบีมก็ใส่อยู่เนี่ย
คุณเจมส์ชอบขี้แตกคาสนามครับ
โอ้ไม่ถึงหรอกครับผมก็ไม่เคยนะ ได้ไหม
ผมก็ไม่เคยผมเคยขี้แตกครั้งหนึ่งครับผมตอนเด็กครับ
แล้วคุณตอนเกิดมา
หือ
ตอนเด็กผมเคยขี้แตกนะครับ
คุณชมครับผมจะบอกเลยให้คุณเจมส์นี้เขาเป็นหัวหน้าแก๊ง
อ๋อเหรอ
บัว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 ครับบัวบัว
แข็งแกร่งเป็นซูเปอร์แมน
อะไรครับคุณฟุกเขาบ้าอะครับเป็นซูเปอร์มงซูเปอร์แมนครับ
บัวครับ เออเห็นไหมครับ เออ
ใครมีโต๊ะคราฟบ้างครับ
ครับ
คุณครับมา
คุณมีคุณคุณคุณ
คุณมาดูนี่ครับผมอยู่ไหน
ยังไม่มีครับคุณนะครับเองไงครับโอ้ทำไมคุณได้มาเยอะจังครับ
คุณรู้ไหมครับ
ก็ผมตัดเอาอะ
อืมตัด
คุณได้เท่าไหร่
ตัดดิโปครับหกสิบสี่สองชุดครับ
รู้ไหมครับผมอยู่ไหน
ฮะ
เขาตัดกันได้หกสิบสี่สองชุดครับผมเขาโปปะครับ
โอ
แบบคราฟยัง
้
ยังไงครับ
เฮ้อ
เขาโปปะครับผมมันตัดได้สามสิบเลยเนี่ย
เออโปวะเนี่ย
ไม่ได้โป
ผมยังใส่ได้สามสิบเอ็ดอยู่เลย
คุณ
แอบใช้ใช้เวอร์ชันโปวะเนี่ย
โน
อืมถ้าใช้โปรนะครับผมไม่ให้คุณแคสเลยนะ
ไม่ได้ใช้เออ
อืมไม่ได้ใช้นะครับ
เราจะอยู่บ้านใต้ดินหรืออยู่บ้านบนดินดิ
โอ้วัน
ใต้ดิน
วันแรกก็ต้องใต้ดินก่อนครับ
ได้ได้โชคดีนะผมครับพั่วมาก่อน
ครับพูดมาทำไมวะ
เพื่อเพื่อเอามาเกค่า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 ไก่ครับ
เอามาทำเป็นในนี่ไง
นิวเทอร์วัน
ผัดกะเพรา
มันตัดไม่ได้วะเนี่ยปลูกต้นไม้
พั่วบ้านใครวะทำทำเอามาทำผัดกะเพรา
ผัดกะเพราหมูสับ
ผมรู้แล้วคั่วไว้ทำอะไรครับ
คั่วคั่วไปทำ
คั่วไว้ทำไข่พะโล้ครับ
ให้ฟุกคุณฟุกกินคุณฟุกบอกชอบเลย
เออชอบไข่พะโล้เนี่ยเมล็ดโกโก้
เจอหินแล้ว
เม็ดโกโก้ เม็ดโกโก้
เมล็ดโกโก้
เดี๋ยวก็ต้องใช้ของ
โอ้ยทาน
เดี๋ยวต้องใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดนะครับอย่าใช้เยอะ
โอ้
เมล็ดโกโก้
อืม
เอาชีวิตรอด
แต่ทำไมผมไม่อยากเชื่อว่าทำไมคุณดีเคเขาตัดได้เยอะจัง
เออ
อันนี้ผมไม่ได้โปรนะครับผมสาบานเลย
ไอคุณเล็กหยุดตัดไม้ครับ ไอ้หยุดตัด
โอ้โอเค
หยุดตัดไม้
หยุดตัดไม้ครับหยุดตัดไม้ครับ
หยุดตัดไม้หยุดตัดไม้
โอเคต่อมาไปต่อกัน เราไป หาสถานที่ที่ ตัดไม้ตอนนี้ไม้ไม่มีเนี่ยตอนเนี้ยเห็นแต่ไม้เอ้ยแอปเปิลแอปเปิล โอ้
แอปเปิลมามาทำไส้ปู
โอ้เจอเจอแอปเปิลสองอันเจอไม้เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหมันทำของตกกันลืมเลยพวกนี้
เฮ้ยแอปเปิลแอปเปิลเก็บสิครับ
โอ้ปลูกปลูกเข้าไปหาปลูก
คุณครับผมเจอภูเขาด้วย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เดี๋ยว
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ถ้าเราสร้างบ้านเสร็จเดี๋ยวไป
ปุ๊บปุ๊บ
part หน้าอาจจะมาอยู่บนภูเขาเลยก็ได้
โอ้จะไปทำอะไรบนภูเขาคุณจะไปทำอะไรคุณไม่นั่งขี้บนภูเขาเหรอ
ใช่ครับ
คุณไม่รู้เหรอครับบนภูเขานี่มันมีแร่เยอะนะ
แน่เยอะของเขาสิครับเราก็อยู่ตามธรรมชาติเราเป็นคนไม่ได้เป็นพวกชาวป่าอยู่บนเขา
ใช่
แล้วผมก็เจอถ้ำแล้วผมก็เจอถ้ำเลยครับ
เราไม่ได้เป็นพวกซีอุยนะ แต่ว่ามีสิ่งอย่างที่เหมือน
โอ้ฆ่านี่ก็ยากเลยนะพวกแก
ผมเจอถ้ำครับ
เอ้ยไป
อืม
ถึงคุณจะทำคุณเคยเจอนี่ไหมครับ
เจออะไร
เจสุเมงครับไม่ใช่ครับ
อ้าว ฮะ ใครจะจุ
เจอเจอลิงจ๋อ
ลิงจ๋อนะครับลิงจ๋อ
ใครๆก็เคยเจอ
ลิงจ๋อมันชอบร้องกระตากกระตากกระตาก
แล้วผมเจอต้นตีนเลยครับ
คุณดีเคขำขำมวยเห็นไหม โอ้คุณดีเคตอนนี้คุณไปไหนเนี่ย
อ๋อเออแป๊บนึงครับแป๊บนึง
อืมกำลังขุด
ลิง
เมื่อกี้
หิน
จ๋อมันชอบเดินไปกระตาก
เผลอกดเข้าไปดูพีบีเฉยเลย เมื่อกี้เผลอกดเข้าไปดูพีบีเฉยเลย
โอ้คุณบีมเขาชอบพีบีเหมือนกันนะครับ คนไหนเล่นพีบีโอ้แต่ผมว่าคุณบีมายังเล่นพีบีออนอยู่
ว้าว
ปวดบ้าน
สบายสดชื่น
เขายศไอคุณบีมยศพีบียศใดครับ
หนึ่งดี
หนึ่งวีเองครับ
จัดก่อนจัด
เอาก็เพิ่งเล่นน่ะไม่จริงนะ รถสองทีทองโดนแบน
โต๊ะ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 
ตอนสมน้ำหน้าครับ
ใช้ขวานไงโดนแบนเลย
อืมความสวยของเขาคือสมน้ำหน้า
ถูกครับ
โดนแบนกับใช้บางต่อที่โดนแบน
สม
อืม
โอเอด้วย
น้ำหน้าแปลว่าลิงจ๋อ
โอ้ เออตอนนี้เขาบ้าจริงคุณฟุกยิงจ๋อหรือได้ก็ยิงจ๋อ กินกินใส่อาเปาไปไหมมึงอะ
กินสลาเปากินสลาเปา
สะเปาไส้บุ่งเต็มที่อร่อยดีดี
อยู่แมกกาซอยห้าบาทตึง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 ไม่ใช่อะ
คุณอยู่ไหนกัน
ไปเถอะใช้เวลาในการเล่นไหมคะเป็นประโยชน์เถอะไม่ใช่เอามานั่งคุยจ่อๆกัน
เฮ้ยผมเห็นหมูสองตัว
เดี๋ยวมึงเออคุณเป็นนายอยู่เนี่ยเนี่ยเออพูดมึงเนี้ยทำไมติดปาก
อู้แกะ
โอ้ยเจอหมูสามตัวได้ซ้ำเนี่ยถ้าเจอแกะ
อู้แกะมาดิหน่อย
โอ้ยมานี่ดิไอหมูเวน
โอ้ย
ผมเจอหมูสี่ตัวไฟสามตัว
แกะโถทำไมต้องโดนฆ่าด้วยเนี่ย
อืมจะไปฆ่า
ผมจะเอาแกะมาทำเป็นผัดกะเพราเลย
อืม
โอเคดับกระเป๋า
เราก็จะไปขุดหินกันก่อนดีกว่า
เฮ้ยแล้วเราก็จะฆ่าหมูกันก่อนดีกว่า
คุณดีเคคุณปักไฟยังเนี่ย
ยังเลยผมขุดถ่านอยู่
เฮ้ยคุณอยู่ไหนกันเนี่ยผมฆ่าหมูอยู่ในกลางถ้ำ
โอ้ คุณนี่
ถ่านบึมอ่ะ
คุณขุดตรงไหนเนี่ยคุณขุดเป็นบ้านเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
ผมว่ามันไม่ใช่
ของมันสุดตา
แล้วคุณอยู่ไหนกันเนี่ย
บ้านเลย แล้วคุณน่ะอยู่ไหนบีม
ผมอยู่ในป่าที่พวกเราตัดไม้กันอะ
เฮ้ยคุณมาทำอะไรเนี่ยไอ้
อ๋อผมแต่ผมไปหาตามหาให้
เอ๊ะ
เฮ้
ทำเตาเผายังคุณดีเค
เฮ้
ยังเลย
เฮ้
ใครมันขุดเลยวะเนี่ยตรงเนี้ย
คุณฟุกไหมครับ
เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ยเฮ้
ดูดิเนี่ย
เราไปที่คุณขาคุณน่ะดีเค
เฮ้ เฮ้
ตอนนี้อยู่ไหนผมไปตามหาให้
เฮ้
เราจะขึ้นยังไงวะเนี่ยโอ้
ผมอยู่ตรงไก่
ต้อง
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ตรงแกะด้วย
นี่ใคร
เฮ้ยเฮ้ยแล้วก็อยู่ตรงถ้ำด้วย
ใครจะเอาเหล็กอ่ะ เนี่ยใครจะเอาเหล็กโอเค
เฮ้ยผมเจอถ้ำหลายถ้ำเลย
คุณบีม
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ยฟุกขุดมาแล้ว
อุ้ยตรงนั้นเป็นตรงนั้นเป็น
เฮ้ย
ออกมา
ต้นต้นสีขาวผมดูดิครับตรงนั้นนะผม ผมชี้ตรงนั้นน่ะต้นสีขาว
อ๋อดูแลฟุกได้แต่ว่า
เฮ้ยหลบไป
เราต้องไปตามหาคุณบีม
อ่าฟุกเจอเหล็กก่อนนะ
อย่ามาบังเหล็กเราอ่ะเราขุดแล้วอ่ะทำไม
ต้องตามหาคุณ
เหล็กผมอ่ะ ไม่มีปัญหา
เฮ้ยช่วยด้วยครับวิ่งไม่ได้นะครับเฮ้ย
เฮ้ยคุณบีมอยู่ไหนเนี่ยผมก็เริ่มงงแล้วเนี่ยเอ้ยยังไม่งงเดินกลับไปได้
เดี๋ยว
โอ้
ผมมีถ่านสามสิบเอ็ดก้อน
ผมเจอสัตว์หลายตัว เอากดเข้าไปดูทีวีแล้วอะไรเนี่ยโอ้ยว่าจริง
เฮ้ยแอปเปิลแต่ก็ไม่เอาละ
เราจะแกะสองตัว ทำไก่โรบินฆ่ามันสิ
เจอห่วยอะครับ
เย่บ้านมีไฟแล้ว
เฮ้ย
ดีใจแค่บ้านมีไฟอันนี้ไงเห็นชื่อคุณบีมแล้ว
เฮ้ยชื่อแล้ว รอก่อนเดี๋ยวขอค่าแกะ
อ่าฮึบอ่าฮึบอ่าฮึบ
โอตินห้าบาท
อ่าฮึบ
เครื่องอะไรกันเนี่ยครับตรงนี้โอ้ยโมโหเนี่ยโอ้ยเครื่องโอ้โหได้สักทีหนึ่ง
อุ้ยเหล็กเหล็ก
จะมืดนะครับเอ้ยจะมืดนะครับ
จะมูดจะมูดแล้วครับ
<laughs> จะมืดอีกแล้วจะมืดนะครับคุณบีมรีบเข้าบ้านเลยครับ
จะมูดจะมูด เร็วๆครับ ผมวิ่งไม่ได้แล้ว อาหารเหลือหลอดเดียวครับพี่น้อง
อาหารผมมางดโอ้ยคุณไม่ประหยัดไงคุณบีม
ผมวิ่งหาคุณเนี่ยผมผมเลยใช้นี่เหลือหลอดเดียว
โอ้โอ้เครื่องแบบเครื่องเครื่อง
ช่วยด้วยทุกคนผมวิ่งไม่ได้
เครื่องเครื่อง โอ้ยเครื่องขยับไม่ได้เครื่องโอ้โหเครื่อง
คุณฆ่าไก่ไปฆ่าหมูไปเลย เออเออ
โอ้มันฆ่ายากจังเลยตรงนี้
เครื่องขุดเอ้ยเครื่องมันขุดของอยู่
ช่วยด้วยวิ่งไม่ได้แล้วไปไม่มีใครขุดโต๊ะครับเข้าบ้าน
เออครับ
ใครก็ได้ฝากขุดด้วย
คุณบีมฝากขุดด้วย
ผมฟุกตัวก็ตัวของผมมีของ
โอ้นี่คือทางโอ้โห
ทางโคตรไฮเทคอะ
ใครมาทำบ้านหลังนี้วะเนี่ย
ตัวของผมโตกว้างครับ
ปิดปิดหายมาปิดดิ
ผมวิ่งไม่ได้ใครมีเตาเผาแล้ว
ใช้ไม้ปิดแทนแล้วกันวันนี้
ใคร
ใครมีเตาเผามั่ง
ใครมีโต๊ะคราฟบ้างโต๊ะคราฟที่ผมคราฟไปอยู่ไหน
อยู่เขา
ใครมีโต๊ะหมามั่ง
ฟุกมีโต๊ะครับอยู่ในตัว
เฮ้ย ลดแล้วเลื่อนลดแล้ว
ใครมีอาหารหมามั่ง
เฮ้ยใครได้ครับครับไปที่ให้ทีเร็วหลอดอาหารลดหมดแล้ว
ไม่มีครับ
จริงเหรอ
เอาชิปชิปมาครับคุณบีม
เออ
เอาของเอาเนื้อมาเร็วเนื้อที่บีมมีอยู่เอามา
ผม
เอา
ผมจะใส่แล้ว
เอาแอปเปิลไปคุณบีมแอปเปิล แอปเปิลเอาแอปเปิลไปคุณบีม
ไม่แอปเปิลของผมหายไป
กิน กินดิครับกินบอกแล้วเอาชีวิตเราในคืนแรกคุณว่าคุณตายแน่ โอ้ยคุณบีมมอดตายแล้ว
เอื้อฉี่แตกเลยอะ
นะฉี่แตกเลยเหรอ
โอ้ยมีที่ฉี่ด้วยโอ้ฉี่ก่อนตรงเนี้ย
โอ้คุณบีมบ้าฉี่แตกอือ
โอ้โหโอ้ฉี่แล้ว
ผมมืดแล้วเหรอครับ
อ่า เฮ้ยขอไฟได้ไหมเนี่ยโอ้โหเอ้าโหผมค้าตะเผามาเหมือนกันนะคุณ โอ้โห
เล่นมาตั้งนานความหิวผมลดแค่หลอดเดียว
เฮ้ยคุณบีมอย่าแย่งผมดิผมใจอดอาหารเหมือนกัน
เขามีอยู่สามอันผมเอาแล้ว
ได้ไหมครับอันนึง เดี๋ยวแม่
โอ้ยกินได้ไก่ก่อน
โอ้ยตรงนี้เดี๋ยว monster เกิดปัก torch ก่อน
ต้องเอาไฟก่อนเออ
โอ้โหเฮ้ยพี่เจมส์เจอหลุมถ่านมหาศาลขุดอยู่ครับรอพ่อตัดดิน
โอเครอรหัสแป๊บ
อืมเราพ่อคุณตัดบินช้าที่ไหนออกไหนครับผมขอถ่านดิคุณบีมเอ้ยคุณดีเคเออ คุณดีเคขอถ่านหน่อยครับ
สวัสดีครับดีเค
ได้ครับ
มีไหมเนี่ยถ่านคุณมีใช่ไหม
มีอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดก้อนเอาไหม
อ่ะส่งมาครับให้หมดเลยครับ เอามาทั้งตระกูลเลยครับ
เฮ้ยคุณฟุกก็ขโมยของผมอ่ะ
ขอบคุณมากครับเอามาทั้งตระกูลเลย
นี่ไงขโมยเหรอขี้ขโมยเหรอ
คุณ
คุณผมไม่จะบอกผมชอบคุณใช่ไหมคุณฟุก
ผิด
เห็น
คุณเป็นเกย์
ผมชอบฆ่าคน
ฆ่าคนนั้นฆ่าใครอะ
แล้วฆ่าใครวะ
คุณฟุกขุดแล้วก็
ผมชอบฆ่าคน
คุณขุดคุณขุดไปคุณก็ไม่ปักไฟเนาะไอ้สม
ขออู้งานก่อนแป๊บหนึ่งนะ
อ๋อคุณได้ที่นอนเหรอคุณบีม
โอ้ย โอ้ยสบายอ่ะโอ้โห
โอ้คุณที่สบายคนเดียวคนอื่นเขาไม่สบายนะครับ
โอ้ยเสร็จแล้วโอ้ขี่ล่าใส่ที่โดนดิ เอาแล้วไงใครจะบอกว่าวะเนี่ย
<laughs>
คุณพวกคุณมีหินกันเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าครับ ตอนนี้ก็
ผมมีอยู่ศูนย์อัน
ถามมา
ผมมีผมมีหกสิบเอ็ดก้อน
ผมมีอยู่แปดอัน
เพราะผมขุดมาทั้งวันเลย
โอ้โห ขุดกันมาทั้งวันเลย
ผมขุดตั้งแต่เช้า
ผมไม่มีไฟช่วยผมด้วย
ก็
ผมกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกหลังคาผมก็ได้แล้ว
ด้วย
<laughs>
ผม
คุณบุ๊กบอกด้วย
โอ้ยมีหกสิบสี่ก้อนมีหนึ่งชุดเลยอะ
เจ็
ขุดไปแป๊บเดียว
บ
ช่วยผมเอาไอ้ฟุกมาขวางทำไม
เฮ้ย
โอ้ยฐานข้างบนเพียบเลย
ทำไมคุณเป็นแบบนี้นะครับฮะคุณลิงจ๋อ
คุณดิงจัง
คุณจอใครวะคุณจอ
ลิงอีกแล้ว
เป็น part ที่มันมากเลยครับ part แรกก็ยังเป็นความมันเขาเอาชีวิตในคืนแรก
ความมันความฮา
เดี๋ยวผมขอ save แป๊บนึง
อันนี้เขามาอันนี้เขามามันกันนะผม มันให้กระจายครับวันนี้
เมื่อวานผมไปเว้นปากเป็ด
part
บอกว่ามันไปลองลิง ลิงมันชอบกินอะไร
โอ้หมดหัวกับคุณเฮ้ย
เฮ้ย
ใครตาย
พวกไง
ฟุก <laughs> ฟุกตาย
อ้าว
เฮ้ย คุณ คุณดีเค
ผมไม่ได้ฆ่าเขา
ใครฆ่าก็มาเขียนใบเอสนะครับ
ก็ผมก็จะผมจะคราฟของ แต่เขาบัง
เอ้ย ช่วยด้วย
นั้นก็คลิปนี้ก็
ต้องขอจบไป
ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอจบกันแค่นี้ครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เออ